สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม นัทปิ่นโตกับนานๆทีจะมาเล่นเกมน่ารักแบบนี้ เกมนี้ชื่อว่า Luma Island นะครับ ใครที่ชอบเกมแนวกึ่งๆ sandbox ภาพน่ารักน่ารัก ตกปลาทำฟาร์ม ลง dungeon หรือถ้าคุณชอบ Rune Factory เนี่ย ผมว่าอันนี้น่าจะเข้าข่ายเลยนะครับ ก็มีคนขอมาก็เลยจะมาเล่นให้ดู แล้วก็จะเป็น Exclusive ประจำเดือนนี้ด้วย ด้วยความที่เกมมันต้องเล่นต่อไปเรื่อยๆ ยาวๆ ผมก็จะทำคลิปแค่คลิปเดียวครับ แล้วถ้าใครอยากดูโปรเจกต์นี้ต่อก็สมัคร member เพื่อเข้าไปรับชมแบบไม่ตัดต่อแบบยาวๆ แบบไม่รู้จะไปจบตรงไหนด้วยนะ ก็ตามมาดูแล้วกันเนาะเดี๋ยวจะมีการเล่นกับฟิลด้วยเนาะเกมนี้ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเกมกันเลยวันนี้ใครที่อยากจะรู้ว่ามันเกี่ยวกับอะไรหรือเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูพร้อมกันตัวละครก็มีความเลโก้หน่อยๆว่ะอ่ะผมเลือกตัวผู้ชาย ใส่หมวกด้วยความที่เราจะเป็นแบบนักผจญภัย confirm ผมเป็นเขาเรียกว่าคุณลุงนักผจญภัยท่านหนึ่งแล้วกันภาพน่ารักทุกคน ขอต้อนรับสู่ Luma Island หยิบขวาน ขวานมีพังไหมนี่ครับ สิ่งนี้คือ Starter Tool นะ อุปกรณ์ในการเริ่ม Starter เริ่มเกม เราก็ตัดก่อนเลย กูไม่รู้ละมาถึงกูตัดก่อนแล้ว ตัดแล้วก็จะได้ของอะนะ ตามภาษานะ นี่ครับ ของ drop เข้าตัวเต็มเลยอ่ะเขาบอกว่าสามารถ rotate กล้องได้ โดยการใช้อนาล็อกขวาประมาณนี้นะครับ โอเค ถางหญ้าแถวบ้านกันเลยครับ เป็น tutorial นะครับ ต่อไปให้เราหยิบ sawmill drawing มันคืออะไร มันเหมือนคือบูปินป่ะ อ๋อ มันคือบูปินจริงด้วย เกมนี้เนี่ย drawing ก็คือบูปินนั่นเองนะครับ อ่ะ เราสร้างโต๊ะเลื่อยไม้ไว้แถวไหนดี หมุนได้นะครับ หมุนได้เอาไว้แถวเนี้ยอ่ะ แล้วหยอดไม้ลงไป ต่อไป เปิดดูวัตถุดิบทำไม้กระดาน จะ craft ได้ก็ต้องใช้ท่อนซุง pickaxe ครับ ต่อไปสอนขุดแร่ โอเค การจะขุดแร่นั้น hit boulder ต่อไปบูปินอันต่อไปมาแล้ว อุ้ยก็ไม่ยากนะครับ tutorial ดีนะ เข้าใจง่ายดี อันนี้น่าจะเป็น copper ดีงาม อ่ะ หยิบมาอีก ต่อไปคือ mining หรือว่าเตาหลอม จริงๆ อยากย้ายนะเนี่ย ย้ายได้นะครับ remove remove เพื่อไปสร้างใหม่ตรงนู้นแทน เออ มันได้ไม่เกะกะบ้าน หยอดเข้าไป ผมสามารถ craft farm stone เป็นฟาร์ม stone block ได้ เอาผมไปหาไม้ก่อนแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้คือขาดไม้ครับ เดี๋ยวดูว่า dungeon เกมนี้เป็นไงนะ ให้เขาสอนไปเรื่อยๆก่อนนะครับ แต่บอกเลยว่า 1 เพลงนี่ชิลมาก 2 กราฟิกน่ารักมาก 3 interface เข้าใจง่าย ก็บอกได้เลยว่าเป็นเกมประเภทดูดวิญญาณ เพราะฉะนั้นทำใจไปด้วยนะครับ ใครจะเล่นเกมนี้ มันก็ใช้เวลาในการทำนะครับ พอทำเสร็จแล้วก็จะลอยเข้าตัวเราเลย หรือไม่ก็drop อยู่แถวเครื่องนั่นแหละ ระหว่างนี้เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาเคาะแร่ทองแดงต่อ เรียบร้อย อ่ะหลอม หลอมอะไร อุ้ย farm fertilizer ครับ อันนี้น่าจะเป็นที่ปลูกต้นไม้ล่ะ ต่อไปหยิบบูปินอันใหม่ มันคือเครื่องหลอมแร่ใช้กี่อัน 6 อันเลยนะ งั้นเราก็ต้องไปเจาะหินกันทุกคน หาหินแป๊บ ถ้าเราได้วิญญาณหินอะไรมา rock spirit กลมๆอะไรก็ไม่รู้นะ แต่เรายังไม่รู้นะว่า map ใหญ่แค่ไหนนะครับ ไม่รู้เกมนี้กดดู map ได้ไหมนะ น่าจะมีแหละเอาเรามาหลอมหินใดๆก่อน ใช้อะไรบ้างนะ ใช้ถ่านด้วยนะครับ ถ่านก็คือใช้ฟางในการเผาเหรอ เปลือกไม้เหรอ ระหว่างที่รอแน่นอนทำตัวเป็นประโยชน์ไว้ เรากด Y ดูอุปกรณ์ทั้งหมดได้นะครับในกระเป๋า ผมชอบแบบ interface มันเข้าใจง่ายมากเลยเกมเนี้ยไม่ซับซ้อนเลย ผู้เล่นใหม่แบบจับแล้วเล่นได้เลย โบะเข้าไป เรียบร้อย หลังจากที่เราทำเตาหลอมเราได้สปิริตมาอย่างละ 30 ไม่รู้ว่าคืออะไร มันเอาไว้หลอมทองแดงก้อนๆอ่ะกูหลอมเลยแล้วกัน แล้วเหมือนทุกอย่างจะใช้เงินนะครับ ซึ่งตอนนี้มันมีเงินอยู่ 200 อ่ะด้านบน ทีนี้เขาบอกให้ไปที่ town hall อ๋อเนี่ยแผนที่ นี่คือเราหาด้านนี้ถูกแล้ว นี่คือชายหาดถูกไหม เก็บก่อนแล้วไม่รู้ อุ้ยเป็ดตกปลา ตกปลาได้ด้วยเกมนี้ แล้วก็ที่จับแมลงด้วย นี่มัน Animal Crossing เนี่ยลองตกปลาดี แต่ต้องใช้เบ็ดในการตกปลาว่ะ ถ้าไม่มีเบ็ดก็ไม่ได้ครับ อันนี้นับเป็นแมลงไหมอุ้ยจับกุ้งได้ด้วย ใช้ตะข่ายจับกุ้ง Amazing แล้วเห็ดอ่ะ เห็ดเก็บได้เลยครับ โอเค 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 select เพื่อดูแผนที่ อยากตกปลาว่ะ นี่อะไรอ่ะ ลองสัมผัสได้ไหมจ๊ะ น่าจะเป็นทางที่เปิดได้ครับ อยากเปิดทางเราต้องถางทางไป จริงด้วย ไปได้จริงด้วยทุกคน เนี่ยผมว่าตรงนี้มันมีเว้ยเบ็ดตกปลา เหมือนไอ้ละอองเขียวๆเนี่ยจะเป็นเส้นทางลับอะไรอย่างเงี้ยที่แบบสามารถไปได้อะไรอย่างเงี้ยทำอะไรอ่ะให้แตะไปเรื่อยๆเหรอ อ๋อมีสมบัติ อ๋อเหรอ การแตะไอ้เขียวๆนี่คือมีสมบัติครับ ตามรอยไปเรื่อยๆประมาณนั้น ระหว่างนั้นกูก็ใช้ชีวิตที่เป็นประโยชน์ จับกุ้งไปแดก แต่เกมนี้ไม่ได้มีค่าความหิวหรืออะไรนะ อุ้ยนั่นหีบอีกแล้ว คำถามคือนั่นใช่สุสานหรือ town hall ไหมกูว่าไม่ใช่ละ town hall แม่งคืออันไหนวะ อะไรอ่ะ นี่ไง Empty Farm Offering Pedestal เหมือนเราจะต้องหาคริสตัลมาใส่สักอย่าง ข้างในอ่ะโหหีบ3อันแน่ของดีแน่เลย นั่นไงหิน ขึ้นไปเอายังไง เกมแม่งมีสิ่งเร้นลับในเกาะด้วยไง อะไรอ่ะ บัวรดน้ำกับที่ถางพื้น โอ้ นี่มันลานปลูกผักนี่นะ กูไม่ได้ไปแล้ว บอกเลยว่าไม่ได้ไปแล้ว City Hall อะไรนั่นน่ะ น่าจะทางนี้นะ มันมีแบบประตู นี่อะไรฮันน่ามีแส้อินเดียนาโจนด้วย โอ้แล้วนี่ก็ต้องเป็นถ้ำอินเดียนาโจนสิใช่ไหมถ้างั้นน่ะ ใช่ไหมล่ะ ไปดูดิ กูไม่ได้ไปแล้ว City Hall นี่คือ นี่แน่อินเดียนาโจน เฮ้ย อะไรอะหีบไหใดๆ ทุบได้ไหม ต้องใช้ Archaeologist Profession อ๋อ โอเค คือเกมนี้มันจะมีสายอาชีพประมาณ 7 อาชีพด้วยนะครับ ให้คุณได้พัฒนา แล้วถ้าเราเป็นนักประวัติศาสตร์อ่ะ ก็จะสามารถใช้ตรงนี้เพื่อเปิดประตูลับได้นะ คิดว่านะ มีสายอาชีพอะไรบ้างอะอยากรู้เลย ต้องไปที่ City Hall ก่อนป่ะหวดก่อนเลย ถ้าเราโดนตีของเราจะร่วงนะครับเนี่ยอุ้ยดีอ่ะ เกมมีความแบบ adventure ด้วย มีกับดักด้วย เกมน่ารักเชียร์สำหรับคนที่ไม่ได้ชอบแบบทำสวนทำฟาร์มก็ออกมาผจญภัยบ้างนะครับ นี่ไงคันโยก อึ๊บ มีทางออกตรงนี้ด้วยนะเนี่ย กูยังไม่ออกหรอก กูอินเดียนาโจนว่ะ ว้าว แล้วติดใยแมงมุมมันทำไง โอ้ทำลายได้นี่นา ทำลายได้ ทำลายได้ แล้วเราได้ blue lock ไม่ใช่บูปินอันใหม่ครับ แส้ใยแมงมุม โอ๊ย ไอ้เหี้ยโดนทีเดียวร่วงเลยเหรอ ของร่วงครับเมื่อกี้ เกมนี้เราโดนทีเดียวเราร่วงเลยเหรอเนี่ย ไอ้ค้างคาวชั่วอย่าเข้ามา คือเราออกได้ทุกเมื่อเลยนะเนี่ย เพราะว่ามันมีแบบบันไดให้ออกเยอะมากเลย แต่อินเดียนาโจนไม่เคยจะออกไปจากที่นี่หรอก นั่นคัมภีร์อะไร ไบบู หีบเงิน อะไรอะ Farm Nature Token Box of Nail Twig ได้กันได้ เอ๋ ยังไงสิ กูตกนี่กูตายเลยใช่ไหม เดินทะลุดิ เข็นมะ เป็น puzzle เป็น puzzle อินเดียนาโจน อินเดียนาโจน อึ๊บ อุ้ย เกือบโดน ต้องจับตาดูดีแล้วครับ แถวนี้อันตรายเหลือเกิน โอ้โห เฮ้ย ต้องหมุนอันไหนก่อนวะ เชี่ย อินเดียนาโจน แกหยุดฉันไม่ได้หรอกนะ มาแล้วนี่ไง หนังสือโบราณ พอได้หนังสือโบราณก็มี quest ใหม่ขึ้นมาครับ มันกล่าวถึงวัฒนธรรมที่หายสาบสูญไปทั้ง4ของเกาะแห่งนี้ กุญแจอะไรอ่ะ นี่ไงกุญแจดอกที่หนึ่งไม่รู้มันคืออะไรเอามาก่อนอินเดียนาโจนกับคลิปแรกของเราดูเหมือนเราจะประสบความสำเร็จนะอึ๊บ เย่ได้ไข่ด้วยครับอย่าบอกว่าเกมนี้มีฟักสัตว์เลี้ยงด้วยเหรอกูไปฟักที่ไหนอะเฮ้ยเกมแม่งมีความลับเต็มไปหมดขอต้อนรับกลับมาที่ฟาร์มกูไม่อยากไปฟาร์มกูอยากไป town hall แม่งอยู่ตรงไหนไม่รู้ quest ขึ้นมาครับหาหนังสือ Ancient Book ให้เจอทั้ง20เล่มรอบๆเกาะนี้กูเพิ่งได้มาเล่มเดียวกุญแจนี้นะครับให้เราไปถาม Archaeologist ที่เมือง เมืองอยู่ไหน เอาข้ามอันนี้ไง นี่คือเมือง เชื่อมมาเลยนี่อะไรอ่ะ ตีบวกเหรอ ตีบวกเหรอ กูบวกแทรกกันเลยได้ปะ บวกนี่ด้วย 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 หลังจากนี้ต้องใช้ทองแดงในการบวกแล้วครับผมก็บวกไปก่อนเลยอ่ะอัปเกรดก่อน แล้วนี่คือร้านขายบูปินนะซึ่งก็มีบูปินมากมายที่ขายอยู่ที่นี่เรามีเงินอยู่300แปลว่าการจะได้เงินเนี่ยก็คือเราต้องลง dungeon หรือไม่ก็เอาอะไรสักอย่างมาขายนะอันนี้ให้ฟรีนี่ให้ฟรีกูเอานะที่เหลือแพงจังเลยอ่ะก็ขายของตรงนี้ได้เนี่ย buy and sell ขายอะไรได้อ่ะ มีอะไรขายได้แพงๆไหม รูดดูเล่นๆก่อนกุ้งตัวละ5บาทกุ้งที่กูเก็บมานะตัวละ5บาทมึงก็เกินไปเกลือครับเกลือก้อนละ20ราคาดีอยู่นะไว้ไปแบบไปหาเกลือมาขายว่าแต่ท่านผู้ว่าอยู่ไหนมีทุกอย่างในเมืองแหละถ้าอยากได้อะไรก็เดินมาดูแล้วกันเนาะแต่เดี๋ยวพี่ไปหาลุงก่อนอยากให้มันมี minimap ขึ้นมาว่ะถ้ามี minimap ขึ้นมามุมล่างซ้ายล่างขวานี่จะดีมากเลยครับอ๋อนั่งอยู่นี่ครับ อ้าวว่ายังไงนายเป็นคนใหม่ที่มาอยู่ที่นี่เหรอฉันชื่อเฮอร์เบิร์ตนายมาที่นี่เพื่อมาดูเทศกาลสแตมป์ยางของเราอย่างนั้นเหรอเอ๊ะไม่สิให้ฉันเดานะหรือว่านายเนี่ยเบื่อกับงานที่แสนเครียดบนแผ่นดินใหญ่แล้วก็เลยรู้สึกว่าอยากจะมาเติมเต็มความว่างเปล่าในใจก็เลยลาออกจากงานแล้วก็มาที่นี่ใช่ไหมล่ะฮะแปลกจังเลยนะฉันมั่นใจว่าพ่อแม่นายต้องตกใจแน่ๆเลยแต่ฉันไม่สามารถไปตัดสินนายได้หรอกนะอ่ะฉันก็แค่คนที่คอยสแตมป์เอกสารให้กับสิ่งมีชีวิตให้กับคนที่อยู่ที่นี่ยังไงก็ตามนะนายเห็นใช่ไหมล่ะว่าต้นไม้ที่นี่มันเขียวมากเลยธรรมชาติเต็มไปหมดอ่ะที่นี่คือสถานที่ที่นายจะมาซื้อใบประกอบวิชาชีพนะอย่างเช่นการจะปลูกต้นไม้การจะคอยดูมันเติบโตสักวันหนึ่งมันก็จะตายจากไปเพราะว่าเราลืมรดน้ำมันถ้าว่านายรดน้ำมันทุกวันมันก็จะออกดอกในสักวันพร้อมหรือยังล่ะฮะที่จะเริ่มโอกาสใหม่ในการใช้ชีวิตที่นี่ยังไม่รีบตอบตอนนี้ก็ได้นะฉันรู้ว่านายอยากจะเลือกให้ดีนะนี่ไง7สายอาชีพไอ้เหี้ยมีคนหมักเบียร์ด้วยรออะไรอ่ะนี่คือไม่ต้องไปเลือกอาชีพอื่นแล้วครับมีอาชีพหมักเบียร์ด้วย brewer อ่ะดูก่อนมี cook นะครับ cook ก็คือคนทำอาหารเนาะ brewer คือคนหมักเบียร์ล่ะอ่ะ treasure hunter คือนักล่าสมบัติ blacksmith คือนักตีดาบซึ่งหาของมาจากถ้ำมาทำอาวุธ fisherman jewel crafter หรือว่าคนทำเพชร archaeologist นี่ยากสุดเลยครับ3ดาวผู้ที่เก่งในการหาและซ่อม artifact โบราณนั่นเอง ซึ่งแต่ละอาชีพก็จะมีความยากนะเป็น difficulty ขึ้นมานะครับ กูก็ชอบอะไรยากๆซะด้วยดิ แต่ผมว่าทุกอาชีพอ่ะมันก็มีความสำคัญของมันอะเนาะ ไม่รู้ว่าเปลี่ยนทีหลังได้หรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าเล่นกับเพื่อนก็ต้องมีปากท้องละหนึ่งอ่ะพ่อครัวหนึ่งก็ต้องมีคนต้องมีสังสรรค์กันบ้างอ่ะ หมักเบียร์อะไรอย่างเงี้ย Treasure Hunter นี่มันจะเก่งเรื่องการล่าแล้วก็การ craft ของเกี่ยวกับโจรสลัดอะไรเงี้ยนะ ส่วนอันนี้เป็นพวกหา artifact นะครับ เราไปแบบชิลๆตกปลาเนี่ยน่าจะดี คือเก่งเรื่องการตกปลาและทำอาหารซีฟู้ดด้วยนะครับ ถ้าจะเล่นให้ทีมเราแข็งแกร่ง เดี๋ยวเล่นกับฟิลต้องถามฟิลว่าฟิลเลือกอะไรก่อน ฟิลอาจจะไปทางทำอาหารนะ คิดว่านะ พี่ไปหมักเบียร์ดีกว่า ลองดูเล่นๆก่อน อยากรู้ว่าเปลี่ยนได้ไหมนะ โอ้ นายนี่ชอบดื่มใช่ไหม ถ้าเบื่อเมื่อไหร่เนี่ย ก็เปลี่ยน job ได้ แต่ใช้เงิน 500 ในการเปลี่ยน โอเค ถือว่าเกมไม่ได้ล็อกเราอะนะ เราก็สามารถเปลี่ยนได้ครับ ทีนี้ถ้าอยากจะทำอาชีพนี้แล้วต้องไปคุยกับเจ้าของบาร์ เจ้าของบาร์เบียร์ที่นี่ นี่คือบาร์ที่ดังที่สุดในย่านนี้ปะเนี่ย นี่เหรอ นี่แน่เลย บาร์เนี่ยเขียนอยู่ บาร์บ้านใครปิดกลางคืนวะ สงสัยต้องรอตอนเช้าอ่ะทุกคน ตอนนี้ก็7 โมงนะ อ๋อแปลว่ามันเปิดกลางคืนจริงด้วย นี่มันเช้าแล้วไง อ่ะแล้วกูไปไหนได้คราวนี้ เข้าวันที่2เปิดแล้ว เฮ้ยพ่อหนุ่มมาพอดีเลย ว่าไงหน้าใหม่หิวน้ำหรือว่าเฮ้ยถึงมาที่นี่มึงมาถูกที่แล้วกูชื่อบิวกูเป็นเจ้าของบาร์แห่งนี้ เป็นบาร์ที่มีเครื่องดื่มยอดเยี่ยมที่สุดนะ ดูเหมือนมึงนี่ได้ใบอนุญาตมาแล้วสินะ เยี่ยมไปเลยผมเป็นคนชอบดื่มสินะ เอาล่ะมึงกำลังจะได้เริ่มออกเดินทางในการผจญภัยที่แสนวิเศษที่อยู่ในขวดนั่นแล้วมาเดี๋ยวฉันจะเป็นเกียรติในการช่วยแกเริ่มต้นเอง การหมักเบียร์น่ะไม่ได้เกี่ยวข้องกับการทำเครื่องดื่มอย่างเดียวหรอกนะ มันเกี่ยวข้องกับการสร้างประสบการณ์ให้ผู้คนได้อยู่ร่วมกัน การเติมเต็มรอยยิ้มให้กับใบหน้าของผู้คนเวลาจิบเบียร์นั่นพูดถูกนะครับเนี่ยจะบอกอะไรให้นะนี่กูมีสูตรหลายสูตรให้มึงลองเลยนะ ถึงขั้นที่มึงสามารถสร้างร้านเบียร์ของตัวเองได้ด้วยนะ อันดับแรกลองทำ Orange Tonic ให้กินดูก่อนดิมาทำได้ไหมทำที่ไหนอ่ะให้เราซื้อ wheat seed ก็คือใช้ข้าวในการหมักครับ ไปซื้อข้าว10 อันในการหมัก เฮ้ยหีบ ไอเราก็ตาดีเสียด้วยลกจัดเลย เฮ้ย อุ้ยเจอของดีเฉย นี่แหละที่นี่แหละ ฟาร์ม wheat 10 อัน มันต้องลงมือเองว่ะ ก็คือเอาง่ายๆอาชีพทำเบียร์เนี่ยแน่ๆแล้วต้องมีการปลูกข้าวสาลีเพื่อเป็นทรัพยากรในการทำเบียร์ ไหนกูดูในบ้านกูดิกูยังไม่ได้ดูในบ้านเลยมีอะไรไอ้เหี้ยกระต๊อบจัดเลย นี่จะเป็นโรงเบียร์เราเหรอเนี่ยอยากเปิดร้านเบียร์นะในชีวิตจริงทำไม่ได้ก็มาทำที่นี่ลูกนี้ซื้อมาเยอะกว่านี้ดีกว่าจริงผมว่าผมต้องซื้อเยอะกว่านี้เว้ยหนูมันจะแดกข้าวกูไหมเนี่ย1 2 3 4 5นี่เงินกูหมดแล้วใช่ไหมใช่เงินกูหมดแล้วชีวิตแสนเศร้าของชาวเบียร์แต่เพื่อความฝันเพื่ออนาคตเฮ้ยไอ้เหี้ยขึ้นเร็วจังอะขึ้นแล้วทุกคน โตเร็วมากลูก นี่ต้องเต้นระบำโชว์ ระบำเขาเรียกว่าระบำให้ข้าวสาลีขึ้น ระหว่างนี้ก็ถางหญ้านะครับถ้างั้นให้มันสวยหน่อยภูมิทัศน์ตรงนี้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วจะทำฟาร์มแล้วต้องความสวยงามต้องมีแล้วบ้านเราอีกอย่างหนึ่งเราได้บูปินมาใหม่นะครับเดี๋ยวเราต้องไปดูว่าเราปลูกอะไรได้เรามีบูปินใหม่แล้วนะครับ Simple Workbench นี่อันนี้เป็นโต๊ะทำงานที่จะช่วยให้เรา craft ของต่างๆได้มากมาย fiber ฟาร์ม torch fabric ผ้าเอ้ยนี่มันตู้เบียร์ตู้หมักเบียร์ทุกคนตู้หมักเบียร์ตู้หมักอันแรกมาแล้วนี่คือสูตรแรก Northman Juice ใช้ wheat ก่อนละหนึ่งอะแล้วต้องเอาอะไรสักอย่างไปทำเหมือนเป็นเหมือนโยเกิร์ตอะไม่แน่ใจแล้วก็หาขวดด้วยกูไม่มีเงินเลยผมจะจบคลิปนี้ด้วยการทำเครื่องดื่มชนิดแรกให้นะครับผมต้องเริ่มประกอบอาชีพนักหมักเบียร์ให้ได้นี่อะไรอะ เรซินไม่เลือกงานก็ไม่ยากจน copper magnet ส่วนผสมที่จะได้ copper bar ผมขาดคิรินไงคิรินก็เผาดิโรงงานนรกได้เริ่มขึ้นแล้วเรามีตู้หมัก2อันแล้วอีกหน่อยเราเป็นแบบนักหมักเบียร์มือฉกาจนะเราก็ต้องถังหมักหลายๆถังหน่อยนอนได้ไหมตื่นเช้ามาเผื่อชีวิตดี sleep ได้ครับนอนข้ามเวลาได้ แล้วมีหลุมด้วยเดี๋ยวเราลงหลุมเหมือนวันนี้ข้างนอกฝนตกเลยอ่ะ ไม่ตกนี่ ตกเว้ยไม่ต้องรดน้ำดีจังเงินไม่มีสักบาทเลยเฮียยากจนในหลุมมีอะไรครับไปดูหน่อย เอ๊ะ อุ้ยแร่อะไรม่วงๆเต็มเลยทุกคนกูถือแส้แล้ว อ๋อแต่ต้องมีคบเพลิงปะ บลอนซ์ วายทำคบเพลิงแป๊บนะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ขนลุกเลยเมื่อกี้คือมันมีความมืดที่จะครอบงำเราอยู่ตรงนั้นมีหีบเก็บของไหมวะอยากทำหีบเก็บของว่ะเอ้ยอุ้ยเริ่มออกดอกแล้วอ่ะเราลองเอาคบเพลิงลงไปปักในถ้ำดูดิ ได้แหละ นี่ไงได้อยู่ได้อยู่ เหี้ยเต็มเลยวะเนี่ย อยากไปถึงแร่ม่วงอ่ะ ไง Mountain Crystal เอ๊ะ เหี้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว What the fuck is that? มึงเพลงอย่างหลอนเลยเหี้ย ถ้าเราตอกหินนั้นน่าจะไม่ดีกับเราเท่าไหร่ครับเนี่ย มาปะเนี่ย มาปะเนี่ยรีบไปเร็ว สองตัวแล้วครับ ขนหัวลุกหมดแล้วเนี่ย โอ้โหมาเพิ่มอีก ขอสักสองก้อนแล้วกูจะไปแล้วเร็ว เชี่ย หลอนจัดเลยในเนี้ย กูก็โลภไปด้วยดิ กูก็โลภไปด้วยสิ ขึ้น ขนลุกว่ะพอลงไปในนั้นแล้วขนลุกเลยทุกคนน่ากลัวกว่าการผจญภัยเมื่อกี้แม่งเหมือนกูลงไปในวิ ได้แล้ว Wheat Ever Seed คืออะไรครับเหมือนได้ของแบบวิงวิงมาข้าวสาลีวิงวิงต่อไปทำน้ำหมักทุกคน ไหนดูดิเราได้เมล็ดพันธุ์มาบ้างไหมอ่ะเหมือนปลูก15เราปลูกลงไป15ใช่ไหมเราได้กลับมาประมาณ18ก็ถ้าปลูกก็จะกลายเป็นต้นไม้เหมือนเดิมป่ะอ่ะลองดูก่อนแล้วกันนะอันเนี้ยมันต้องใช้อะไรอ่ะอ๋อนี่ craft ได้แล้วขวดก็ craft ได้เหมือนกัน craft จากตรงเนี้ยเหรอต้องหาเบอร์รี่ก่อน กระจกอยู่ไหนวะนี่ไงกระจก ทำสักขวดหนึ่งก่อนอ่ะ ผมแปลว่าเราต้องใช้กระจกเยอะมากนะเราก็ craft แม่งไปเลยทั้งนั้นนะเบอร์รี่เหรอวะกูไม่เคยเห็นเบอร์รี่เลยปลูกได้ไหมเนี่ย อุ้ย หีบลับ ผมว่าอาชีพ Treasure Hunter ครับน่าจะเป็นอาชีพที่แบบเนี่ยตามล่าหาสมบัติอย่างเงี้ย ใน map แต่ถ้า Archaeologist ก็จะเป็นพวกที่แบบบุกเข้าไปใน dungeon อะไรเงี้ยได้มาแล้วส่วนผสมนี่ได้9อัน หยอดเลย <laughs> เราจะจบคลิปแรกด้วยการทำสิ่งนี้นะ Northman Juice 1 ขวด 2 ขวด ใส่เข้าไปใส่เข้าไปขวดหนึ่งใช้วีด10 อันเลยเหรอโอ้โหกูนึกว่าโอ้ยอย่างนี้กว่าจะได้ขวดหนึ่งกูกรีดเลยแต่หมักนานนะครับเนี่ยดูดิกว่าจะเต็มหลอดขวดแรกจะมาแล้วว่ะ แล้วจบขวดนี้ฉันก็จะกลายเป็นนักหมักมืออาชีพระหว่างที่รอครับเดี๋ยวผมดูว่าผมเอาอะไรไปขายได้บ้างจากสิ่งที่ผมเก็บมาทั้งหมดในชีวิตตลอด3 วันที่เราเล่นเกมนี้เราจะหาเงินได้ทางไหนบ้างเนี่ย100นี่หรือเปล่า ผมว่านี่คือเงินครับ อันละ100เนี่ยขายไปแล้ว ปีกเอาไปขายได้ หอย ไปขายได้ นอกนั้นก็ไม่ค่อยมีมูลค่าเท่าไหร่นะแร่ copper เนี่ยขายดีอยู่แร่บรอนซ์ด้วยนะครับแต่ผมจะเก็บไว้ใช้พวกนี้เราได้เงินกลับมา300ครับจนสุดๆส่วนพวกห่านนี่แพงมากต่อไปซื้ออะไรดีอ่ะมีแบบที่ฟักไข่ไงเรามีไข่อยู่ฟองนึงเดี๋ยวเก็บตังค์ทำที่ฟักไข่ครับแล้วก็ หีบ storage นี่ไง1,000เลยเหรอแพงจังเลยมีฟาร์มด้วยฟาร์มเลี้ยงโอ้ยเกมนี้มีสัตว์เต็มเลยทุกคนดูดิแปลว่าเราจับสัตว์มาเลี้ยงได้ทุกคนตายแล้วเกมนี้อะไรครับเนี่ยโอ้สปริงเกิล30,000เยโดเยโดแล้วดูเงินกูมีอยู่300พี่ว่า map มีเยอะแหละ map น่าจะมีให้ไปอีกหลายทางเลยครับเพราะว่าอันนี้พี่แค่เดินแค่2 map เองแต่เชื่อเหอะมันเชื่อมทางขวาทางซ้ายข้างบนข้างล่างได้อีกละมั้งคิดว่านะกลับมาแล้วขวดนั้นทำเสร็จยังกำลังจะเต็มหลอด เย้ ขวดแรกในอาชีพของเราเอาไปขายที่ไหนก็ได้ครับได้มาแล้วนี่ไงทุกคนนี่ในมือผมเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยเอาไปขายแล้วกันนี่มันเหล้าขวดแรกในชีวิตวันนี้จะเป็นวันที่ทุกคนจะต้องจดจำขวดแห่งความทรงจำขวดแรกของผมกว่ากูจะหมักได้มึงต้องคุ้มราคานะเพราะว่ามึงคิดดูนะข้าวสาลีเนี่ยก็เมล็ดละ20แล้วอะขวดนี้ขายได้เท่าไหร่ครับ 1,000 ไอ้เชี่ยคุ้มขวดละพันต้นทุน200โดยประมาณกำไร5เท่าโอเคแบบนี้โอเคเราอย่างนี้ได้เลยต่อทุนได้เลยอย่างเงี้ยเราต้องมีหีบเก็บของก่อนครับเพราะว่าอีกหน่อยของมันจะล้นฮะหีบเก็บของน่าจะสำคัญที่สุดในช่วงแรก อ่ะซื้อแม่งเอ้ยอุ๊ยเราได้สูตรใหม่แล้วครับเป็นน้ำองุ่น Cellar Tonic Wine มาไวน์ก็มาเอ้ยแต่องุ่นต้องปลูกนะใช่ไหมโหเราต้องแยกเป็นข้าวสาลีอันนึงแล้วก็องุ่นอันนึงโอเคแต่ส่วนผสมหลักคือเบอร์รี่กับขวดเนี่ยต้องใช้ตลอดแล้วเราได้นี่มาครับหีบเก็บของสร้างได้เลยครับ นี่ไงล่ะ เย่เก็บของได้แล้วและนี่ก็คือ Luma Island นี่ผมเล่นไปเรื่อยเปื่อยแล้วผมก็รู้สึกว่าเกมสนุกว่ะแล้วถ้าเล่นกับเพื่อนอีกอะต่างคนต่างทำอาชีพแล้วก็ช่วยกันทำนู่นนี่นั่นขึ้นมาคือมันจะแบบว่าเพลิดเพลินได้ขนาดไหนเชียวนะและนี่คือ Exclusive ประจำเดือนนี้ครับ Luma Island ถ้าอยากดูต่อก็สมัคร member แล้วกันพี่คงไม่ทำคลิปแล้วอะมันยาวแน่ๆพี่ก็คงมาเปิดไลฟ์เล่นไปเรื่อยๆใครอยากดูก็สมัครมาดูได้นะครับใครที่เป็น member อยู่แล้วรอชมได้เลยมาแน่นอนเดี๋ยวจะเล่นกับฟิลด้วยวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคราวหน้าทางช่องนัทปิ่นโตจะมีเกมอะไรมาเล่นให้ดูก็รอดูให้ดีวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับบ๊ายบาย